ขอชวนเชิญท่านเศรษฐีผู้ใจบุญ นายทุนผู้ใจดี คหบดี เจ้าของธุรกิจห้างร้าน บริษัทพนักงานข้าราชการทั้งทหารและตำรวจ และคณะศรัทธาสาธุชนนักศีลนักบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญมหากุศลทานบารมีใหญ่ เพิ่มกำไรชีวิต ในงานทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คณะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ร่วมขบวนแห่องค์กฐิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สายทานบุญ และร่วมพิธีมหามงคลล้านนาสืบชะตาหลวง ในเวลาเที่ยงคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ร่วมตักบาตรมหาอุปคุตเถระเจ้า พิธีตักบาตรพระอุปคุตในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญพุทธศาสนิกชนร่วมตั้งธรรมหลวง ฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก และร่วมกิจกรรมประเพณียี่เป็งล้านนา ร่วมจุดประทีป หนึ่งพัน ดวง ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญ และรับเป็นเจ้าภาพองค์กฐินสามัคคี ร่วมเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศมหาชาติเวสสันดรชาดก สืบสานประเพณียี่เป็ง วัดศรีมงคลเหมืองลึก ตำบลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนได้ที่ ท่านพระครูธำรงวีระพิทักษ์ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอแม่ทา เจ้าอาวาสวัดศรีมงคลเหมืองลึก เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สอง และ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า สี่ สอง เจ็ด ห้า แปด ในงานมีมหรสพชมขบวนแห่กัณฑ์เทศมหาชาติ ซอพื้นเมืองคณะมนเสียงซอ สุวรรณบ้านดอน รำวงย้อนยุค มัจฉาพาโชค การละเล่นพื้นบ้านต่างๆ ให้ชมฟรีตลอดงาน อย่าลืมวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมกันทำบุญ วัดศรีมงคลเหมืองลึก ส่งเสริมคุณธรรม สืบสานประเพณี ร่วมสายทานบารมี ที่วัดศรีมงคลเหมืองลึก